กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกคู่ทุกคนมาพบมาบอกกันเช่นเคย อันคนขายรถสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์ครับผม นั่นแหละที่ตั้ง <laughs> กองทัพ นะครับ อันนี้ เป็นมือสันวันดีนะครับ ได้ ห่างหายไปโดนแล้วครับรุ่นนี้นะครับสภาพนี้ นางฟ้าครับผมสุดรอ นะครับนางฟ้าสุดรอ Honda Civic ตาโตนะครับที่สำคัญคือปีสองพัน เป็นไทยข้าวโพดนะครับผม นี่ไทยเป็นไทยข้าวโพดนะ ปีสองพันแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเกียร์ออโต้แล้วก็ใส่น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยดมแก๊ส ตอนนี้กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผม เครื่องเดินเงียบนะครับผมเดินเงียบเดินนิ่ง นะครับ สภาพตามนี้ตามกล้องนะครับผมเบิ้งกล้องถ้าท่าน <laughs> เบิ้งไปตามกล้องท่านก็เห็นความเป็นจริง นะครับ ในการถ่าย มันก็บ่ได้ แตกต่างกัน ขนาดไหนนะครับผม สภาพตามนี้เลยนะครับ สวยงามนางฟ้าแท้แน่นอนในราคาหลักหมื่นนะครับ นะครับนางฟ้ารถหลักหมื่นนะบ่แม่นรถหลักแสน นะครับ เนี่ยจะเอาไปตี รถผมเปรียบเทียบกันกับรถหลักแสนขนาดรถหลักแสนก็ยังบ่สวยเท่านี้ดอกเว้าซื่อๆซะ <laughs> เพราะหยังว่าจากประสบการณ์ในการหารถ ถึงสิเป็นรุ่นใหม่หรือว่าราคาสิถูกสิสูง แต่ว่า ความแน่นอนมันอยู่กับสภาพครับผมนะครับไม่ได้เว้าดุเว้าหลายเบิ่งเอา เพราะหยังพอผมทุกขั้นที่ผมออกมาผมเป็นคนขับมาเองกับมือ หกสี่นะพี่น้อง ผมนะ สิ้นอายุนะครับผม ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกสี่นะครับสิ้นอายุนะครับเพราะเราบอกได้ว่าเป็นสิ้นลมหายใจของคน <laughs> นะครับอันนี้เอามาโชว์นี่ ความงามมันก็เกิดจากตัวนี้แหละเคลือบเงา ขจัดคราบนะครับภายในภายนอกนะครับ แม็ก แทบสิบ่มีห้อยเลยแม็กกับยางนี่ไม่ไม่ เอ้ แทบสิบ่มีห้อยมีนิดมีน้อยเท่านั้นแหละแม็ก แม็กยังใหม่ๆอยู่เลย นะครับทั้งสี่ล้อเลย แม็กทอง ทองเข้มบ่ เออ ยังใหม่ๆ แทบสิบ่มีห้อย พวกซอกมูนี่บ่มีผุนะครับผม มองได้เลยว่าข้างล่างนี่แทบสิบ่มีสีแดง ข้างใต้ท้องนะครับผม ใต้ท้องรถนะ เดี๋ยวสีซองให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวสิหาว่าหมู่ พวกซอกพวกนี้ปกติรถเก๋งมันสิมักผุนะครับแต่อันนี่บ่มีเลยนะครับรถเดิมๆบางๆครับผม เดิมดังนางบวชดังแป้งแป้ง แป้ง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  หลังคา เวลาตีมันสิดีดปังปังปังเลยปังปังปัง นี่ บ่ต้องห่วง พวกยางพวกนี้ยัง เงางามครับผม รถนี่ก็ถือว่า ในการใส่ถือว่า รักษาดีครับผม เครื่องนี่เสียงเครื่องนี่ได้ยินบ่นี่พี่น้อง เอามากันนะ เอาแนวตรวจวัดคนไข้ ตรวจมึงกันนะว่าได้ยินเสียงว่าแทบสิบ่ได้ยินนะ <laughs> โอ้ยเงียบคักเงียบเนี่ย เนี่ยยังดำๆดีๆอยู่เนี่ย ราคาเดียว ลืมบอกผมเปิดไว้อยู่ แปดหมื่นเจ็ดนะครับผมมารับเองครับผม เก้าหมื่นไปส่งให้ รถได้ก็เมื่อหลายค่าน้ำมันแค่นั้นนะครับผม นะครับ แต่ผู้ใดต่อ หลาย นะ หรือว่า ตำหนินั่นตำหนินี่เล็กๆน้อยๆผ่านไปเลยครับผมท่านไปหาเอาตามที่ท่านต้องการอ่าสำหรับผมผมมีขายให้ดอก ผมขายได้ตามสภาพนี้ นี่เดี๋ยวสิหาว่าว่าจริงข้างล่างนี่แทบสิบ่มีสีแดง นะครับ แบบว่า เนียบๆอ่ะ ข้างล่างใต้ท้องอ่ะ นะครับ มึงสิมันอาจจะนั่นสะท้อนแสงยังน้อย ว่าทำ เดี๋ยวเอาไปส่งผู้ใดเอาเอาไปส่งหนึ่งกลมมึงได้นะครับ รับประกันความพอใจครับผมราคานี่เป็น Civic ตาโตปีสองพันอีกต่างหากนะครับผม น้ำมันล้วนอีกต่างหากเกียร์ออโต้นะครับ ความสวย ยางอีกยังดำๆนะครับ ขออภัยกล่อง อ่าตั้งเทียมมันกับ ม้วนจักหน่อยเวลามันซูมเร็วเสาก็ยัง ดีๆนะครับผม เนี่ย เงา เงาเงาดำดำกระจกเป็นปรับไฟฟ้าแล้วก็พับพร้อมนะครับ พับแล้วก็ปรับไฟฟ้าพร้อมนะครับผมใส่ได้เบิดนะครับผม ดอกยางลึก ลึกซึ้งเกินใจจะทนนะครับผม <laughs> ขอให้ใส่อีกโดนไม่ต้องห่วงใส่งานได้อีกนั้น เออมันติดติดฟิล์มข้างหลังข้างหน้านี่ ให้ไปติดเอาเองอย่าสามารถใส่ผมไปติดนะครับผม ผมก็ขายตามที่ผมลงนะครับบ่แม่นว่าให้ผมไปเก็บกระเทินให้ก็อย่าจะให้ผมมาขายดอก เอาเงินให้รถเราสิให้ทอดปานนั้น แต่ผมเก็บใหม่กับพอแห้งแล้วเอาไปดูภายใน นะครับสวย สะอาดสะอ้านแผงประตูคอนโซลเบาะ นะครับ โดยรวมก็ยังว่านางฟ้าหลักหมื่นนะครับ เข้าใจบ่คำว่านางฟ้าหลักหมื่น บ่แม่นหลักแสน นะครับ นี่ เปิดในเบิ้งลูกศอกสูงมุมเลย แผงประตูสวยงามวะ เออ พวกน่ะเนียบแกบสนิท นะครับ ยางยังดีดปังปังดีพุ่น เออ ซอกเดิมครับผม ตาสร้างยังบอกว่าแทบสิบ่ได้เฮ็ดสีนะครับ สี เดิมๆเนี่ยแน่นอนบ่มีชนหนักแน่นอน นะครับ การันตีนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาดอยู่เต็มเออน็อตนี่บ่มีห้อยขันเลยนี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ บ่มีห้อยขันเลย นี่ บ่มีห้อยขันออกไปเฮ็ดเลยนี่น็อตนะเอาเว้าซื่อซะเออบ่ได้ว่าเว้าโพดออกว่าความเป็นจริงถ่ายภาพให้เบิ่งพร้อมหมดแล้ว <laughs> เอ้ย มาตรฐานอยู่แล้วครับในการขาย อยากให้ลูกค้า เอ่อ ชมแล้วก็ได้รับ รู้ในความเป็นจริง หลายที่สุดนะครับผม ลอกเด็กหน่อย นะครับ นี่ จุด เป็นไงแผงประตูประตูกระจกใส่ได้เบิดครับไฟฟ้า ใส่ได้เบิดสุบาน นะครับ ใส่ได้เบิดสุบานเอาเอาว่าเป็นได้ได้เบิดสุบานกันแล้วกันเดี๋ยวมันสิกินเวลา พอไปนงไปไหนเป็นไงสาสานดี ขาวจนพูน บ่บ่มีขาดสียังบ่สีดเลยสีมองเนี่ย เออ พูดนะ เป็นไง เดี๋ยวเสียงอาว่าโมเหลี่ยมภาพพุ่นนะเป็นไง <laughs> เหลี่ยมตาบ่พวกเจ้าเบิ่งเฮ้ย เบิ่งพุ่น แนวปูเพิ่นก็ยังของมันเลยเดิมๆเลยนี่ เออยกให้เบิ่งเลยสะอาดสะอ้านดีคัก พุ่น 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 โอ้ยนางฟ้าคักๆเอาไปคุ้มแน่แน่นอนเลยแปดหมื่นเจ็ดเงาหมื่นไปส่งให้ ตามปกตินี่ขนาดเป็นปีเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดผมยังขายแปดหมื่นกว่าเลยอันนี้ปีสองพันแล้วนะ ราคานี่ฟ้าวรถพุ่นมีกล้องพุ่น คอนโซลสียังมาสีดนะ เอกสารนี่ยังพร้อมโอนหน้าบวม รถบ้านๆเนี่ย ไปเฝ้าเอาอยู่สามมือ เออ ไอ้เบิ้งข้างหลัง แทบสิบ่เห็นอ้อยแดงเลย นะครับมันสีมืด เออเดี๋ยวไปส่งแล้วก็ให้เบิ้ง สตาร์ทเครื่องอยู่นะเสียงเสียงเครื่องแทบ ทะเบียนก็งามครับทะเบียนคนมาขอซื้อเด้ซื้อแต่ทะเบียนมันนะว่าโอ้ยเป็นบ้าหรือโอ้ยขายนู่น รถมันก็ว่างามอยู่แต่ว่าเพิ่นก็อยากได้ทะเบียนน้ำพอทัวหกสามห้ากรุงเทพมหานครนี่งามนี่ตัวกล้องหลัง กล้องหลัง นะครับ สวยครับสวย แผงประตูงามๆครับ นี่ห้อยแตก <laughs> ห้อยแตกก็แสบสิบ่เห็น กระจกก็ใส่ได้เบิด อืม อีผมลามมาเชียร์พุ่นมาเล่นกอล์ฟ <laughs> นะมันสิขายรถน้ำมันนะว่า โอ้ย พูดล่ะ ให้เบิ่งกันจ้าๆเนี่ย แปดหมื่นเจ็ดคุ้มบ่คุ้มเหมือนพิจารณาเอา เพดานขาวจุดพูน ไฟ แอล อี ดี แอล อี ดี หมดแล้วพูดนะ เหลี่ยม เป็นในความใหม่ความเอี่ยม ของมัน งานดีครับงานดีพูดเบิ่งข้างหลังไปเลยงามบ่ กล้อง ใส่เกียร์ถอยกล้องเปิดรถปั๊บเลยเนี่ย อืม อันนั้นความจำมันหน่อย เราต้องไปซื้อก๊าซเซในหลาย พูดน่ะเกียร์หัวเกียร์พุ่นน่ะ โอ้ย โอเคไปต่อ ซาซาบ่ได้ เดี๋ยวมันสิเบิดเวลาก่อน นี่ที่เก็บของ สวยงามเกียร์ออโต้นะครับ ออโต้น้ำมันล้วน ทุกอย่างใส่ได้ดีนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมใส่การ์ดใส่ ยู เอส บี นะครับแอร์เย็นคักนะเย็นจนหนาวบุญกันเปิดเกียร์สองนี่นี่เกียร์สามเกียร์สี่ไม่ต้องห่วง ปุ่นฟังเสียงเอาเลย โอ้ย บ้านน้ำฝน โอ้ยฝุ่งจวดหมดแล้วโอ้ยทำกันแล้วก็มีองค์ดิ้งง่อย <laughs> เข็มใส่ได้เบิดทุกเข็มนะครับขึ้น ขึ้นหมดทุกเข็มนะครับผม เออปกติว่ามองว่านอนมันมีติ่งมันมีขยับแต่แน่นอนผมขับมาเองหน้ามันมีหาย นี่กล้องเบิ่งเอาเนี่ยสองภาพหน้ากล้องเนี่ยจะเป็น ทางหน้ากับทางหลังนี่ทางหลังทางหน้าครับผม เวลา ใส่เกียร์ถอยนี่ผมนี่ใส่เกียร์ถอยมึง เหยียบเบรกก่อนมาใส่กับสิเลียนหนีเขาป้าเลยสิ มันนี่ขึ้นปั๊บเลยมึงเนี่ย นี่ผมใส่เกียร์ถอย นี่มันนี่เป็นแบบนี้เลย เป็นภาพถอยหลังเลย นะครับเป็นไง ดูแลมาเอาเบิ่งข้างหน้านี่ออกเบิดนะครับผม อย่าใส่เว้าหลายเถอะรถดินบ่มีมาบ่อยนะครับผม พุ่นขาวข้าง นะครับของดีบ่มีมาบ่อยนะครับกุญแจรีโมท นะครับรีโมทกระทานอนได้ก็ใส่ได้ปรับไฟฟ้าใส่ได้เบิดนะครับผม นี่ที่ปรับไฟฟ้าพับ พับไฟฟ้าเดี๋ยวสิพับให้เบิ่ง ปั๊ม เป็นไง ใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะ อ่าฝั่งนั้นก็พับมาแล้ว เอาออกเอาออกก่อนนี่ นั่นไปแล้วเออเบิ่งฟังนั่นตอนออกตอนเข้าเบิ่งฟังนี่เออสรุปว่าครบนะครับปรับไฟฟ้ากับปรับได้ครับผมเดี๋ยวมันสิเบิดเวลาก่อน เปล่าไปเบิ่งเครื่องมานี่ เดี๋ยวสิหาว่า มันเนี่ยจริงโอ้ยแม่ไหนมาเมาน้ำแล้วอย่าจะข้าพาไอ้ไปได้หละละ <laughs> ไอ้เบิ่งเครื่องสวยๆงามๆเลยสาสาน สิมาจอบข้าพาไปเร็วนี่เนี่ยตัวดีมักโคลานี่ <laughs> เอาออกก่อนนี่ อย่าลืมอุดหนุนนี่สองร้อยห้าสิบบาทเคลือบเงานี่ที่มันเงาอยู่เสมอนี่กับพอมันนี่แหละอันนี้ก็สเปรย์ เอ่อขจัดคราบนี่ที่มันสะอาดสะอาดนี่สินี่กระเพาะตัวนี้เลยนี่จวดนี่เห็นบ่มันเป็นเนื้อโฟมแบบนี้เลย เอาผ่าเซตมันนี่นั่นเห็นบ่ สะอาด นั่นละ สองตัวนี้ อืมแต่เป็นสิขายยังก้อนหรอกเอาขายทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> ของดี ลงทุนแกหลักร้อยแต่ว่ารักษารถในราคาหลักหมื่นหลักแสนมันคุ้มค่าเด้ เอาเด้อเดี๋ยวผมเปิดเครื่องกันเปิดกระโปรงจะเข้ากัน แต่เป็นเปิดกระโปรงกันเป็นผู้ชายผู้หญิงนี่เขาสิ ตบบังหูเอาอันนี้เปิดกระโปรงรถ เออ เดินเรียบนะเครื่อง นี่แผ่นป้าย เบรดยังยังอยู่ นะครับ สวยบ่เครื่องเป็นไง ไม่บ่ ข้านเดิมเพจป้ายสติ๊กเกอร์เม็ดองเม็ดอัด ครบเบิด นะครับ เออ โอ้ยเครื่องสามพันนี่หนู <laughs> เครื่องพันห้านะครับพันหาหัวฉีด นะครับ เดิมเดิมมัน เม็ดองเม็ดอาดเลี้ยงไง เครื่องนี่นี่สตาร์ทอยู่นะเครื่องทำงานอยู่นะพี่น้อง นิ่งปะเงียบปะ เออ ไหนเบิ่งกันน่ะไออยู่ไสล่ะโอ้ยบ่มีซ้ำว่าสิเบิ่งไอก็ได้ <laughs> แสดงว่าดีเอ้ย สวยงามครับ หาได้ยากครับโดนๆมาทีหนึ่ง นะครับ แห้งๆครับผมแห้งๆโอ้มีเยี่ยม นี่ นี่เด้อครับเลขเครื่องมันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่เวลาเขาเบิ่งเลขเครื่องอยู่ตรงนี้ อันนี้เลขตัวถังเนี่ย เงียบ เดิมเงียบสนิท นะครับ ในการซื้อรถนะผม ให้ผมไปส่งให้ต้องจองนะผมจองได้บ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะผม ราคาก็ตามที่ ระยะทางครับผมจ้างกรุงเทพก็หาพัน โคราชก็หกเจ็ดพันจังซี่นะภาคอีสานก็ประมาณหมื่นนะผม นะตามนี้อย่างเดียว นะผู้ใดเกิน ห่วยมาแล้วพุ่นอันนี้ <laughs> ได้มาใหม่เขามาเอาตัวคันสีดำไปนี่ก็เลยซื้อตัวนี้มาใหม่นี่ เออว่าอยู่น้ำได้โดนอีกบ่นี่ก็ได้ เขามาจอบจะซื้ออีกแล้วนี่เออสตาเลียน งามครับคลาสสิกผมมัก <laughs> ผู้ใดสิซื้อก็โทรมาถามเลย สามหมื่นกว่าๆนี่เอาราคากันเอง งามๆเลยนี่ บ่ขี้ให้นะครับรถสภาพบ่ขี้ให้ก็พอเหมือนกันละขายรถมักรถนะมันก็เฮ็ดได้ดีนะ เอา ประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง ตามนี้แหละเดี๋ยวมันสิเกินขอบคุณครับสวัสดีครับ